ตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายของไอ้ต้าวสูงขึ้นนะครับ เลือดส่วนมากไปไหลเวียนรวมอยู่ในจุดเดียวกัน ไอ้ต้าวต้องการทำเหมือนในหนังใช่ไหมครับ
บอกแล้วไง ทำได้แค่เพื่อนทำให้กันอะ
นี่มึงจะรีวิวครีมให้กูดูเหรอ
CF มาครับ นี่เพียริก้า ครีมลดรอยแผลเป็นรอยดำ รอยแดงที่เกิดจากสิว
ลบรอยแผลเป็นในใจได้ปะ
กูไม่เล่นกับมึงแล้ว สรุปมีอะไร
เออกูว่าจะบอกมึง เขามีประกวดทำชุดผู้ชายอ่ะ มึงสนใจลองไปปะ
มึงก็รู้อะว่ากูมาทำชุดผู้ชายเพราะอะไรอะตอนนี้กูไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง กูจะทำชุดผู้หญิงต่อ แล้วกูก็จะประกวดชุดผู้หญิงด้วย
กูว่ามึงทำชุดผู้ชายต่อเถอะ ถ้าสมมติว่ามึงเจอผู้หญิงคนใหม่อ่ะ มึงก็จะกลับมาเจอปัญหาเดิมอีก
ทำไมมึงพูดงี้อะ
ทำไมวะ ขนาดกูยังไม่เก็ตเลย ว่าทำไมมึงชอบทำแต่ชุดผู้หญิง
กูก็ไม่เก็ตมึงเหมือนกันอะ ที่ชอบสาวอนิเมะไม่ได้ชอบสาวจริงๆอะก็คงมีแต่ความรักสินะ ที่จะทำให้เราอะพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อใครสักคน
บางทีอ่ะโก้อาจจะยังไม่รู้ตัวเองก็ได้นะ
แล้วการที่เราพยายามเป็นใครสักคนที่เราไม่มีความสุขทำแบบนั้นมันใช่ความรักจริงๆหรอ เฮ้ย ลืมแก้แพทเทิร์นกลายเป็นสูทผู้ชายมีนมเลย ถ้ามีหุ่นผู้ชายให้ตัดสักตัวคงจะดี
ไอ้ต้าวชอบทำชุดผู้หญิง ไอ้ต้าวก็ทำต่อไปสิครับ จะไปแคร์ใครบางคนทำไมครับ
ก็ใครบางคนคนนั้นอะเป็นแฟนกู
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ
มึงเข้าใจว่าอะไร
เพราะผมเป็นแฟนไอ้ต้าวไงครับ
แล้วทำไมกูต้องมาคิดถึงคำพูดของไอ้บ้านั่นด้วย
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เออพอดีว่ามีคนแนะนำร้านมาค่ะพอดีว่าอยากจะตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวหน่อยอะค่ะเป็นแบบ ธีมคอสเพลย์อะค่ะ
อ๋อครับแล้วพาเพื่อนเจ้าสาวมาด้วยป่ะครับ
โอ้ยหนูเองค่ะหนูเป็นเพื่อนเจ้าสาวเองค่ะ
อ๋อขอโทษดีครับว่ากันว่า คนกำลังจะแต่งงานเนี่ยจะดูสวยพี่ก็เลยคิดว่าน้องเนี่ยกำลังจะแต่งงาน
โอ้ยเจ๊
เรียกใครเจ๊
พูดเกินไปแล้วค่ะหนูก็ธรรมดาค่ะ
อืม แล้วอยากได้ชุดคอสเพลย์แบบไหนครับ
อยากได้แบบน่ารักน่ารักแบบโบริต้าอะไรพวกเนี้ยค่ะแบบว่าผู้ต้องมองจะแบบอยากจีบอะค่ะเจ๊
เห็นผู้ชายเป็นช่างตัดเสื้อต้องเรียกเจ๊เลยว่างั้น
เอาแบบนั้นเลยค่ะ
งั้นแปลว่าโสด
โสดค่ะเจคือแบบโสดมานานมากแล้วค่ะเจ แบบ อย่าบอกว่าโสดธรรมดานะคะเรียกได้ว่าแห้งมานานมากเลยดีกว่าค่ะเจสามารถช่วยหาได้นะคะพร้อมแบบควงออกงานค่ะพร้อมควงเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ยังไม่หยุดอีก แห้งมานาน แปลว่า อยากได้
ไอ้กล้วยปิ้ง
พูดกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือเลย
อะไรของมึงนักหนาวะ ชุดผู้ชายมึงก็ไม่ตัด พอมีผู้หญิงมาตัดชุด มึงก็ทำโปรโมชั่นตัดชุดแถมผัวเทพนี่นะ
มึงเอาไปไหม
ไอ้บ้า กูใช้แต่เมียเทพเว้ย
มึงเข้าใจกูไหม คือ กูไม่มีทางใช้หรอก แต่ว่าจะทิ้งไว้แบบนั้นอ่ะก็สงสาร
อะไรของมึงนักหนาวะ มึงมาถึงจุดที่ อินกับสิ่งของขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาไม่ใช่แค่สิ่งของหรอกมึง
ไอ้ต้าวชอบทำชุดผู้หญิง ไอ้ต้าวก็ทำต่อไปสิครับ จะไปแคร์ใครบางคนทำไมครับ
เปิด เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นแฟนของคุณครับ อ้าว ไอ้ต้าวคนเดิมนี่นะ ยอมเป็นไอ้ต้าวของผมแล้วเหรอครับ
กูยังไม่ใช่ไอ้ต้าวของมึง แต่สัญญานะ ว่าจะหาให้จนเจอ ช่วงเนี้ยเป็นเพื่อนกัน แต่กฎยังเหมือนเดิมนะ กูว่า มึงน่าจะมีเรื่องอะไรที่สนใจมากกว่าเรื่องเย
เยเย่มารุโกะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ มึงบอกว่า ชุดผู้หญิงที่กูทำอ่ะมันสวย อยากมาช่วยกูทำป่ะ
ผมอยากช่วยทำชุดครับ
เฮ้ย บอกแล้วไง กฎยังเหมือนเดิมอ่ะ นี่ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะ เก็บช้างเดี๋ยวนี้ โอ้ย คนกำลังมีสมาธิ โอ้ย เฮ้ย ปล่อย ถอยไปเดี๋ยวนี้ อย่าตามมาเดี๋ยวนี้
Stay till the morning, tell me you want it. You know I go on and on, 'cause you're too important. I'm honest, too honest. No, if you touch me, I'm gone. Just say the word and I'll give you all I can.
นี่อย่าบอกนะว่ากูชอบผู้ชายอะ แถมยังเป็นตุ๊กตาอีก โอ๊ยปวดหัว
Oh, let's be for real. No, you're scared to fall in love, but I want you still.
เฮ้ยอาหลุมเจาะกูมีข่าวดีมาบอก คนที่เขาอยากได้มึงอ่ะเพิ่งติดต่อมา เดี๋ยวเราทำชุดเสร็จอ่ะ เดี๋ยวกูจะพามึงไป โอเคไหม
โอเคครับ